เดี๋ยววันนี้นะครับผมมีแขกพิเศษนะครับ จะ เชิญเข้ามาสัมภาษณ์คุยเรื่อง การให้ปุ๋ยต้นไม้ที่บ้านเรานะครับ พอดีเขาจำหน่ายปุ๋ยแล้วก็เคมีเกษตรนะครับ เป็นเพื่อนผมเองนะครับ ชื่อคุณกรเอกนะครับ เป็นเจ้าของร้านกรเอกพาณิชย์อยู่ที่ จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับแปดริ้วนะครับ ก็เดี๋ยว นะครับ ก็จะ เชิญเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ก็ช่วงนี้ราคาปุ๋ยก็ขึ้นด้วยนะครับเนาะก็จะคุยหลาย ๆ อย่างกับคุณกรเอกนะครับ แต่ว่าผมกับคุณกรเอกเนี่ยเราตรวจ ATK กันแล้วนะครับ เมื่อกี้ ตรวจ ATK แล้วก่อนที่จะมาเจอกันนะครับ ก็จะบอกแจ้งไว้ก่อนนะครับ ว่า ตรวจ ATK มาแล้วปลอดภัยทั้งสองคนนะครับ ก็จะมาถามคุณกรเอกเรื่อง ปุ๋ยนะครับ แล้วก็การดูแลต้นไม้ของเราเนี่ย มันจะต้องใส่ปุ๋ยสำหรับต้นไม้ที่บ้านนะไม้ประดับ ไม้ตกแต่งทุกอย่างครับ แล้วก็ปัญหา เรื่องโรคแมลงของไม้ดอกไม้ประดับเราถ้าใครอยากจะถามก็ถามเข้ามานะครับ ก็เรื่องปัญหาเรื่อง แมลงหรือเชื้อโรคนะครับ ที่มากัดกินต้นไม้เรา พอจะแนะนำ ยาตัวไหนนะครับ ที่ จะ ใช้ในต้นไม้ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองเข้ามาถามคุณกรเอกดูนะครับ วันนี้มีสัมภาษณ์แขกพิเศษนะครับ เชิญคุณกรเอกนะครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณเอกแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมเปิดร้านอยู่นะครับอยู่ที่อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับชื่อกรเอกนะครับ เป็นเพื่อนรุ่นเดียวมหาลัยด้วยกันนะครับที่มหาลัยแม่โจ้นะครับแล้วก็ คุณก๊อฟเองเนี่ยเขาจบออกไปเนี่ยเขาก็ประกอบธุรกิจจัดสวนนะครับ ส่วนตัวผมเองก็กลับมาเปิดร้านเคมีเกษตรที่บ้านเกิด นะครับก็ คล้ายๆกับว่าตอนเนี้ยบ้านเราอ่ะเริ่มคนหันมาทำการเกษตรนะเพิ่มมากขึ้น หลังจากที่บางคนนี่เขาเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานกลับมาก็อยากจะมาปลูกผักปลูก สวนครัวที่บ้านแล้วก็ทำเองขายเองส่งตลาดไทยเองกลุ่มลูกค้าของเราจะเป็นอย่างนั้น
ก็อยาก ให้แนะนำการใช้ปุ๋ยสำหรับไม้ดอกไม้ประดับทั่วไปนะครับว่าการใช้ปุ๋ยส่วนใหญ่จะนิยมที่เขามาซื้อที่ร้านคุณกรเอกเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่เขาซื้อนิยมซื้อปุ๋ยสูตรอะไรเอาไปใช้กับต้นไม้ประเภทไหนบ้าง
ส่วนใหญ่เลยถ้าเราเล่นกันเป็นกลุ่มก่อนถ้ามันเป็นกลุ่มพวกไม้ใบอย่างเงี้ย เราก็จะให้เป็นปุ๋ยที่มีขายอยู่ในท้องตลาดเป็นปุ๋ยผสมเสร็จเลยบางแบรนด์บางยี่ห้อก็ทำออกมามากมายนะครับอย่างเช่นหมวกไม้ใบต่างๆหรือว่าไม้กระถางเราก็เน้นสูตรที่มีไนโตรเจนสูงตัวหน้าอย่างเช่นสูตรในตลาดอาจจะมีที่เราแบ่งกันเป็นกิโลเป็นกระสอบถ้าเป็นกิโล อย่างสูตรตลาดก็จะอาจจะทำเป็นสูตรพวก 25 7 7เนี่ยเป็นสูตรในตลาดสูตร15 15 15 3ตัวนะครับพวกนี้คือเป็นสูตรไม้ใบ ไม้ที่ว่าเลี้ยงต้น ส่วนที่ถ้าเป็นพูดถึงถ้ามันเป็นไม้ที่ว่าเราต้องการเร่งสีเร่งดอกอะไรพวกเนี้ยเราก็เน้นสูตรที่มีตัวกลางตัวท้ายสูงนะครับเรื่องสูตรในตลาดตอนนี้ก็มี8 24 24ได้13 13 21ได้อันนี้เป็นเราพูดถึงในปุ๋ยในท้องตลาดนะ คราวนี้ว่าถ้าเป็นพวกเป็นไม้กระถางนะครับไม้กระถางนี่จริงๆแล้วการกินการอยู่ของเขาค่อนข้างจะจำกัดเพราะนั้นเราต้องคอยดูแลไม่ให้ การให้น้ำการให้ปุ๋ยต้องให้สม่ำเสมอนะครับเพราะนั้นถ้าคุณขาดน้ำไปเมื่อไรต่อให้คุณใส่ปุ๋ยมันก็จะไม่สัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หลักการใส่ปุ๋ยคือใส่ในทุกช่วงที่พืชต้องการ มันก็ต้องถามกลับว่าคุณมีเวลาดูแลต้นไม้คุณมากแค่ไหน สัปดาห์หนึ่งคุณก็ต้องไปดูแล้วว่าต้นไม้มันมีอาการปกติไหม มันมีอาการที่ว่าเริ่มใบเริ่มเหี่ยวเริ่มเฉาอะไรยังไงไหมหรือว่ามันมีอาการเหลืองจากการอะไรเกิดจากการขาดปุ๋ยขาดน้ำเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการใส่ใจ คนส่วนใหญ่ในเวลาปลูกต้นไม้แล้วตอนซื้อมาฟอร์มสวยเลยนะคุณก๊อฟ แต่ว่าเวลาหลังจากนั้นผ่านไปเดือนหนึ่งก็เริ่มเหลืองลงเหลืองลงเหลืองลงแล้วก็จะมาหาร้านปุ๋ย ร้านปุ๋ยก็จะวิเคราะห์ให้ง่ายๆว่าเหมือนเป็นหมอเลย คุณลุง ปลูกไม้อะไรครับคุณลุงให้น้ำยังไงก็คือมีการสัมภาษณ์ก่อนพอหลังจากนั้นเราก็ดูแล้วอาการลักษณะอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นอาการขาดน้ำด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ขาดปุ๋ยเอาไป2อย่างเลยเราก็จัดไปลักษณะนั้น
เราจัดปุ๋ยเขาเลยนะ
ลักษณะจะเป็นอย่างนั้น
แล้วก็ปัญหาเรื่องโรค นะโรคพืชเอาเรื่องโรคพืชนะ
อ่า
โรคพืชสำหรับไม้ประดับโดยทั่วไปนะส่วนใหญ่สาเหตุมักจะมาจากเชื้อรา
อ่าใช่
นะเชื้อราทีนี้อยากให้คุณกรเอกแนะนำว่า ยาสำหรับเชื้อราที่มีปัญหากับต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้ยืนต้นไม้ใบไม้ประดับทั่วไปนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนิยมหรือให้คำแนะนำใช้ยาตัวไหนครับ
เราภาพรวมๆเลยเราแยกเป็นในฤดูกาลเวลาโรคพืชเนี่ยเขาจะมากับเป็นฤดูกาลหน้าหนาวหน้าหนาวก็จะมีน้ำค้างลงเยอะใช่ไหมครับ บางที่บางแปลงแบบลานไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยตอนเช้าๆจะรดน้ำกันไม่ทันล้างใบไม่ทันพอนี้ น้ำค้างตอนคืนน่ะมันแรงพอแรงเกิดปุ๊บมันก็ไปเกาะที่ใบพืช พอเกาะที่ใบพืชมันก็จะมีอาการเป็นราขาวๆอันนั้นเขาเรียกว่าราแป้งหรือราน้ำค้างเพราะนั้นเราทุกเช้ามาถ้าเรามีเวลาตอนเช้าเราต้องมีการรดน้ำต้นไม้ล้างใบพืชก่อน พอมันล้างไม่ทันเกิดเป็นเชื้อราเป็นราแป้งเป็นราน้ำค้างก็จะมียาที่สำหรับใช้สำหรับพวกราแป้งหรือกลุ่มพวกราน้ำค้างหลายตัวครับรายาพื้นฐานอย่างเช่นพวกตระกูลคาเบนก็ได้คาเบนดาซิมชื่อสามัญนะ คาเบนดาซิมหรือคอชื่อสามัญก็เป็นคอโลทาโลนิลซึ่งทำในตลาดจะทำออกมาหลายแบรนด์มากหรือไซม็อกซานินบวกแมนโคเซป ซึ่งตอนนี้คือร้านขายยาเนี่ยก็ที่มีความรู้เขาก็จัดยาให้ตามลักษณะโรคแต่สมมุติว่าถ้าเป็นช่วง หน้าฝนพอฝนตกชุกไม้กระถางก็อาการจะมาก่อนเลยก็คือเน่า <laughs> เริ่มยุบเริ่มลามเริ่มเน่าแล้วก็มีแมลงปีกแข็งมากัดมากินพวกมดพวกแมลงปีกแข็งที่เขาหากินตอนกลางคืนเพราะนั้นในช่วงหลังจากที่พูดถึงในลานหน้าบ้านเราอ่ะ ในหนึ่งเดือนนะครับในหนึ่งเดือนเราควรจะมีการพ่นสารพวกนี้อย่างน้อยประมาณ2ครั้ง ถ้าถามว่าเดือนละครั้งห่างไปไหมห่างมากเพราะว่าช่วงเวลากลางคืนเนี่ยพวกสัตว์พวกเนี้ยเขาก็จะหากินตอนกลางคืนมดก็หากิน
อ่า
แมลงปีกแข็งก็หากินมากินมาเช้ามาใบโกรนเลย
ช่วยแนะนำ ยาสำหรับแมลงไปเลยด้วยเลย
เอาง่ายๆยาสามัญประจำบ้านที่ว่าง่ายๆเลยพวกตระกูลไซเปอร์35หรือว่าเซฟวิน ก็จะเป็นพวกยาน็อกเป็นยามดอะไรพวกนี้ยาน็อกทั่วไปพวกนี้จะมีสารไซเปอร์เมทรินแต่อยู่ประมาณสัก
อ่า
3% พวกนี้ ใช้เป็นยาสามัญประจำบ้านได้แต่ว่าถ้ามันมีสัตว์ที่ว่าเป็นแมลงปีกแข็งตัวใหญ่
อืม
เปอร์เซ็นต์ยาตัวนั้นอาจจะไม่เพียงพอเราก็ต้องจัดยาตามอาการ
อืม
เพราะนั้นเราก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการใช้สารเคมีเนี่ยเราจะต้องดูช่วงระยะเวลาในการฉีดแล้วคนถ้าเราอยู่ในอาคารพาณิชย์หรืออยู่ในบ้านจัดสรรเราต้องดูในการช่วงพ่นสารที่มันปลอดภัยกับคนในบ้านด้วย
อืม อืม
แต่ท้ายที่สุดแล้วยังไงก็ต้องมีการดูแลทั้งต้นไม้
ก็ยังต้องได้ใช้อยู่
ยังต้องได้ใช้อยู่ยังมีความจำเป็นอยู่
แล้วสำหรับไม้ยืนต้นไม้ล้อมนะส่วนใหญ่อะเขาจะมีปัญหาพวกแมลงนะมาเจาะตามลำต้นนี่นะ คือพวกนี้ถ้าจะเน้นนี่ต้องเป็นสารตัวไหนหรือว่าต้องใส่จับใบเขาช่วยเลย
คือถ้าเป็นพวกไม้ล้อมเนี่ยมันถ้าเป็นพวกตระกูลปาล์มเนี่ย เราเน้นถ้าเป็นพวกตระกูลปาล์มหน่อยเนาะถ้าตระกูลปาล์มเราเน้นสารบางตัวเช่นสารพิโพนินที่ว่าสามารถหยอดที่คอปาล์มเนี่ยหยอดที่ต้นหรือว่าที่เป็นรากเราก็ใช้ในกลุ่มภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าฟูรดานแหละหยอดกันที่โคน
อืม
หรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ยาประเภทที่ว่าผงแล้วก็ละลายน้ำฉีด มันทำได้หลายอย่างทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม้แล้วก็พวกตระกูลหนอนเจาะ
อืม
หนอนเจาะนี่ก็คือมาในกลุ่มพวกผีเสื้อตอนกลางคืน
อืม
เห็นไหมมากลางคืนอีกแล้วเพราะนั้นเวลาตอนกลางคืนเราทำยังไงเวลาเราฉีดพ่นสารเคมีแล้วก็ฉีดพ่นช่วงเวลาตอนเย็นๆมันก็จะใส่สารเคมีป้องกันกำจัด
แรงมากกลางคืน
หนอนแมลงใส่ช่วงเย็นๆเลยเชื้อราใส่ทีเดียวแล้วก็ฉีดไป ถ้าเป็นพวกที่ทำเป็นธุรกิจนั้นในแปลงที่เขาดูแลอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะมีการพ่นสารทุก7วัน
อืม
อันนี้ไม่เกี่ยวกับการมาปลูกที่บ้านนะแต่เรามาปลูกที่บ้านเนี่ยเราอาจจะพ่นห่างกว่านั้นที่ผมบอกเหลือจาก
อืม
ประมาณเดือนหนึ่งประมาณสัก2ครั้ง
อืม
เราเดือนหนึ่งเราพ่นยาอะไรจะเป็นยาหนอนยาแมลงหรือว่าถ้าเราไม่ต้องการพ่นบ่อย
อืม
เราใช้ฟูรดานหยอด
อืม
แต่ว่าเราต้องดูว่าน้ำที่ฟูรดานมันเป็นสารเคลือบ
อืม
มันจะเคลือบในเครื่องเก็บแล้วก็เอาเม็ดทรายมาเคลือบแล้วเคลือบสารเคมีทีหนึ่งเราก็ใส่สารพวกนี้ไปแล้วเราก็ลดน้ำตาม แต่ว่าการใช้สารเคมีหลักการคือใช้ในช่วงเวลาที่จำเป็นเท่านั้น
อืม
ถ้าเราเห็นว่าอาการมันไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
อืม
เราก็ไม่ต้องใช้
อืม
นะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆเลย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเขา เน้นธรรมชาติละ
ใช่
เขาเริ่มกลัวกันเขาก็ใช้พวกอินทรีย์ พวกชีวภาพ
แต่ ใช่ก็
แต่ยังก็ต้องมีเคมีบ้าง
ส่วนใหญ่ในแปลงที่ว่าเป็นอินทรีย์จ๋าเลยทีเดียวก็มันก็มีสารนะในกลุ่มพวกสารชีวพันธุ์ต่างๆแต่ในช่วงเวลานั้นจริงๆมันอาจจะไม่สามารถที่
อืม
ปราบศัตรูพืชได้ชะงักงันไม่อยู่ไงครับใช้ภาษาชาวบ้านว่ามันไม่อยู่
อืม เนี่ย เอาไว้อยู่
เอาไม่อยู่แล้ว
คือพูดง่ายบางคนซื้อต้นไม้ยืนต้นไม้ล้อมาแพงราคาแพงหรือบางคนซื้อไม้กระถางนะครับอย่างเช่นช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นไม้ใบด่างราคาแพง
อ่า แพง อืม
โอ้มีมูลค่าหลายหมื่นหลายแสนนะครับก็ต้องดูแลดีๆเรื่องพวกโรคแมลงนะครับเพราะว่าถ้าโรคแมลงไปกัดกินใบไม้หรือไปเจาะลำต้นต้นไม้ท่านก็จะเกิดความเสียหายอันนี้ก็ได้รับการแนะนำจากคุณกรเอกนะครับ เดี๋ยวขอมาอีกหน่อยก็ขอขอบคุณคุณกรเอกนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษผมแบบกระทันหันนะครับพอดีคุณกรเอกนะครับ แก ทำธุรกิจเกี่ยวกับเคมีเกษตรนะครับพวกวัสดุการเกษตรนะครับเขาก็เลยมีความรู้เรื่อง เคมีเกษตรแล้วก็ ปุ๋ยต่างๆนะครับก็เลยเชิญมาเป็นแขกสั้นๆนะครับในรายการนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณกรเอกนะครับสำหรับรายการสำหรับแฟนรายการคุณ Golf Garden Tips นะครับ ที่ได้รับเกียรติให้คุณกรเอกนะครับมาให้สัมภาษณ์สั้นๆเกี่ยวกับเรื่องการใช้ปุ๋ยใช้ยาสำหรับไม้ประดับของเราที่บ้านนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับโอเคครับเชิญคุณกรเอกพักผ่อนนะครับ